สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาพบกับวิชาการงานอาชีพนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนงานบ้านนะคะ ในกิจกรรมที่ 4 เรื่องการล้างอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ นักเรียนสามารถบอกขั้นตอนการล้างอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารได้ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการล้างทำความสะอาดนะคะ อันแรกได้แก่แผ่นขัดฟองน้ำผ้าสะอาดค่ะ น้ำยาล้างจาน ถ้วยใส่น้ำยาล้างจานกะละมังและตะกร้านะคะ ทีนี้วันนี้เราจะเรียนเรื่องวิธีการล้างแก้วนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ล้างแก้วน้ำด้วยน้ำสะอาด 1 ครั้งค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ผสมน้ำยาล้างจานกับน้ำสะอาดในถ้วยอ่างล้างจาน หรือกะละมังนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ใช้ฟองน้ำชุบน้ำยาล้างจาน ถูภายในและภายนอกแก้ว ขอบแก้วให้สะอาดนะคะ ขั้นตอนที่ 4 ล้างแก้วในน้ำสะอาด 2-3 ครั้ง จนหมดฟองและไม่ลื่น ขั้นตอนที่ 5 ค่ะ คว่ำแก้วในที่คว่ำแก้วหรือนำไปผึ่งจนแห้งนะคะ และหลังจากนั้นจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่ 6 ค่ะ เก็บแก้วที่แห้งแล้วไว้ในตู้หรือตะกร้าโปร่งใส ใช้ผ้าขาวคลุมนะคะ เพื่อป้องกันฝุ่นละอองค่ะ ประโยชน์ของการล้างอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารนะคะ 1. อุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารสะอาดปราศจากเชื้อโรคทำให้ปลอดภัยเมื่อนำมาใช้งาน 2. ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างทำความสะอาดนะคะ 3. อุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารใช้งานได้นานไม่ชำรุดไม่แตกหักนะคะ อย่าลืมไปทบทวนกันนะคะเด็กๆแล้วเจอกันใหม่ค่ะ